الله وصلى الله وسلم على رسول الله ในวันนี้ครับเราก็จะมาต่อกันในการอธิบายถึงมาตันอะกีดะฮ์ อัฏฏอฮาวียะฮ์
أستاذ سيف، نقرأ المتن باللغة العربية ونقف عند المكان الذي وصلنا إليه من الأول.
نعم شيخ. بسم الله الرحمن الرحيم. قال العلامة حجة الإسلام أبو جعفر الوراق الطحاوي بمصر رحمه الله: هذا ذكر بيان عقيدة أهل السنة والجماعة على مذهب فقهاء الملة أبي أبي حنيفة النعمان بن ثابت الكوفي وأبي يوسف يعقوب بن إبراهيم الأنصاري وأبي عبد الله محمد بن الحسن الشيباني رضوان الله عليهم أجمعين وما يعتقدون من أصول الدين ويدينون به لرب العالمين. نقول في توحيد الله معتقدين بتوفيق الله إن الله واحد لا شريك له ولا شيء مثله ولا شيء يعجزه ولا إله غيره قديم بلا ابتداء دائم بلا انتهاء لا يفنى ولا يبيد ولا يكون إلا ما يريد لا تبلغ لا تبلغه الأوهام ولا تدركه الأفهام ولا يشبه الأنام حي لا يموت قيوم لا ينام
العبارة التي بعد ذلك.
خالق بلا حاجة رازق بلا مؤنة.
آه. الحمد لله وصلى الله وسلم على رسول الله. وصلنا إلى قول المؤلف رحمه الله تعالى: خالق بلا حاجة. أولا، ما معنى الخالق؟ هو الذي أخرج الموجودات، أبرز الموجودات، أبرز المخلوقات، أوجد المخلوقات من العدم إلى الوجود. هذا الإبراز من العدم إلى الوجود يسمى خلق الخلق.
ท่านพี่น้องครับในวันนี้เนี่ยเราก็มาถึงคำของท่านมุศอนเนฟหรือว่าผู้ที่แต่งหนังสือเรามาถึงคำของเขาที่ว่าข้อลีคนบิลาฮาจะ ก่อนอื่นนะครับเชคได้อธิบายเขาว่าอัลอัลคอนกูหรือว่าการสร้างการสร้างคืออะไรครับการสร้างตรงนี้หมายความว่าการที่ทำให้มัคลูกการที่ทำให้สิ่งถูกสร้างมีขึ้นมา จากการที่ไม่เคยมีจากการที่ไม่เคยมีมาก่อนแล้วก็สร้างทำให้มีขึ้นมา
เปิดตรงไหน
อันนี้คือการสร้างที่อยู่ในความหมายอัลคอนกูซึ่งการสร้างตรงนี้นะครับเป็นความหมายเฉพาะสำหรับอัลลอฮฺตะอาลาเท่านั้น เป็นการที่ทำให้สิ่งหนึ่งมีขึ้นมา หลังจากที่มันไม่เคยมีมาก่อนแล้วก็ทำให้
فلا أحد يخلق أي يبرز من العدم إلى الوجود إلا الله.
ฉะนั้นครับไม่มีผู้ใดเลยที่ทำการสร้างขึ้นมาคำว่าสร้างตรงนี้หมายความว่าไม่มีใครเลยที่สามารถทำให้สิ่งที่ไม่เคยมีมาก่อนทำให้มีขึ้นมาได้นอกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านนอกจากอัลลอฮฺตะอาลาเท่านั้นที่จะมีความหมายของการสร้างตรงนี้
فربنا عز وجل خلق الإنسان وأعمال الإنسان.
อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับพระองค์ทรงสร้างตัวเราขึ้นมาแล้วก็สร้างการกระทำของเราขึ้นมาด้วยเช่นเดียวกัน
فربنا تعالى خالق كل شيء.
เพราะว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือผู้ที่สร้างทุกสิ่งทุกอย่าง
حصل في في العصور في الزمن الماضي ظهرت فرقة تسمى المعتزلة، يقولون الله خلق الأجسام فقط، أما الأعمال كانوا يقولون الإنسان يخلق أعماله، ليس الله يخلق أعمال الإنسان. هذا الكلام تكذيب للقرآن، لأن الله قال والله خلقكم خلقكم وما تعملون، أي خلقنا وخلق أعمالنا.
เชคเล่าให้ฟังครับว่าในยุคสมัยก่อนนะครับในอดีตเนี่ยได้มีชนกลุ่มหนึ่งชื่อว่าพวกมุอ์ตะซิละห์พวกมุอ์ตะซิละห์กลุ่มนี้เนี่ยเขาเชื่อว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสร้างร่างกายของเราขึ้นมาแต่ว่าพระองค์ไม่ได้สร้างการกระทำของพวกเราคนพวกนี้เชื่อว่าอัลลอฮฺทรงสร้างร่างกายของสมัยก่อนเนี่ยนะครับมีชนกลุ่มหนึ่งที่ชื่อว่ากลุ่มมุอ์ตะซิละห์กลุ่มพวกนี้เนี่ยเขามีความคิดที่หลงผิดความคิดของเขาก็คือเขาเชื่อว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสร้างตัวของพวกเราขึ้นมาอย่างเดียวโดยที่พระองค์ไม่ได้สร้างการกระทำของเราด้วยซึ่งความคิดแบบนี้แนวคิดแบบนี้นะครับเป็นความคิดที่ขัดกับอัลกุรอานเพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตรัสในอัลกุรอานว่าวัลลอฮุคอละกอกุมวะมาตะอ์มะลูนอัลลอฮฺตะอาลาคือผู้ที่สร้างพวกท่านขึ้นมาและสร้างการกระทำของพวกท่านขึ้นมา
هذه عقيدة أهل السنة، أن الله تعالى خلق كل شيء، خلق الأجسام وخلق الأعمال.
และนี่แหละครับคืออากีดะห์คือหลักการศรัทธาของอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์พวกเขาเชื่อว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสร้างตัวเราขึ้นมาแล้วก็สร้างการกระทำของเราขึ้นมาด้วยเช่นเดียวกัน
فربنا تعالى خلق العالم ولا يحتاج إليه.
ฉะนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับพระองค์ทรงสร้างอาลัมทรงสร้างจักรวาลทรงสร้างโลกใบนี้ขึ้นมาและพระองค์ก็ไม่ได้มีความต้องการที่จะไปพึ่งพาอาศัยสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างแต่อย่างใด
الله تعالى ما خلق الإنسان، ما خلق العبادة ليدفع ليدفع بهم عن نفسه ضرا، لا.
อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับพระองค์ไม่ได้สร้างมนุษย์ขึ้นมาเพื่อที่จะให้มนุษย์มาคอยปกป้องอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเปล่าเลย
ما خلق العباد لينتفع بهم، لا.
และเช่นเดียวกันครับพระองค์ไม่ได้สร้างมนุษย์ขึ้นมาเพื่อที่จะมาทำให้เกิดประโยชน์กับพระองค์อันนี้ก็ไม่ได้เป็นเช่นนี้ด้วยเช่นเดียวกัน
فمن صلى وصام وزكى وحج الله لا ينتفع. من الذي ينتفع؟ العبد.
ฉะนั้นใครก็ตามครับที่ทำการละหมาดทำการถือศีลอดทำการจ่ายซะกาตอยากถามว่าใครได้รับประโยชน์อัลลอฮฺตะอาลาไม่ได้รับประโยชน์จากการกระทำของบ่าวนะครับแต่ว่าผู้ที่ได้รับประโยชน์นั้นคือตัวของบ่าวเองประโยชน์นั้นย้อนกลับมาหาตัวของเราเอง
ومن كفر وعصى وفسق الله تعالى لا ينضر، العبد هو الذي ينضر، أما ربنا لا ينتفع بطاعاتنا ولا ينضر بمعاصينا.
ฉะนั้นครับใครก็ตามที่กูฟรปฏิเสธศรัทธาต่อพระองค์หรือว่าทำการฝ่าฝืนคำสั่งของอัลลอฮฺตะอาลาคนแบบนี้เนี่ยก็ไม่ได้ทำให้เกิดอันตรายใดๆกับพระองค์อัลลอฮฺตะอาลาแต่อันตรายนั้นย้อนกลับมาหาตัวเขาเองย้อนกลับมาหาคนที่ทำความผิดเองย้อนกลับมาหาคนที่ปฏิเสธศรัทธาเองฉะนั้นครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ไม่ได้สร้างบ่าวขึ้นมาเพื่อที่จะเอาประโยชน์แสวงหาประโยชน์จากบ่าวแล้วก็เมื่อบ่าวทำความผิดพวกเขาก็ไม่ได้สร้างอันตรายใดๆกับพระองค์อัลลอฮฺตะอาลา
هذا معنى قول الطحاوي خالق بلا حاجة، أي خلق العالم لا لحاجة إليه، لا يحتاج إليه.
และนี่ครับคือคำกล่าวของท่านอิหม่ามอัตตอฮาวีที่อยู่ในหนังสือเล่มนี้ที่บอกว่าคอลิกุนบิลาฮาญะฮ์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือผู้ที่สร้างสิ่งต่างๆขึ้นมาโดยที่พระองค์ไม่ต้องการไปพึ่งพาอาศัยสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างแต่อย่างใด
تفضل العبارة التي بعدها.
รอซิกุนบิลามุนะ
ما معنى الرازق؟ الرازق معناه الذي يوصل الأرزاق، الرزق إلى عباده. ما معنى الرزق؟ ما ينفع. الرزق ما ينفع يسمى الرزق. فربنا تعالى هو الذي يوصل الرزق، أي ما ينفع، إلى عباده.
อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือผู้ที่ประทานริสกีให้กับบ่าวของพระองค์ อะไรคือความหมายของคำว่าริสกีครับคำว่าริสกีเนี่ยคือสิ่งที่เราได้รับประโยชน์สิ่งใดก็ตามที่เราได้รับประโยชน์สิ่งนั้นเรียกว่า ริสกีฉะนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือผู้ที่ประทานริสกีให้กับบ่าวของพระองค์
فالله تعالى يوسع يوسع الرزق على من يشاء ويضيقه على من يشاء.
และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะ ประทานริสกีให้กว้างขวางแก่ใครก็ได้แก่คนที่พระองค์ทรงประสงค์และพระองค์จะทำให้ริสกีคับแคบแก่ผู้ใดก็ได้จากที่พระองค์จากผู้ที่พระองค์ทรงประสงค์
وأن يكون الإنسان موسعا عليه في الرزق هذا ليس علامة لحب الله لهذا الإنسان.
และการที่มนุษย์คนหนึ่ง มีริสกีกว้างขวางมีปัจจัยยังชีพต่างๆมากมายตรงนี้ไม่ได้หมายความว่าเป็นเครื่องหมายว่าอัลลอฮฺตะอาลาทรงรักเขา
بعض بعض الناس إذا رأى إنسانا عنده من الرزق الواسع، صحته جيدة، عنده من البط من البط الكثير، من المال الكثير، يظن أن هذا علامة حب الله لهذا الإنسان، أن يكون مرتاحا وأن يكون عنده المال الكثير وأن تكون صحته جيدة، يظن أن أن الله يحبه لأن رزقه واسع، لأن صحته جيدة، لأن المال عنده كثير، والأمر ليس كذلك.
บางคนเนี่ยนะครับเห็นคนคนหนึ่งเขามีริสกีต่างๆที่มากมายมีเงินมีทองใช้มีบ้านหลังใหญ่โตอยู่เขาก็คิดไปเองว่าอ๋อคนนี้แหละคือคนที่อัลลอฮฺตะอาลาทรงรักเขาเพราะว่าเขามีความสุขสบายเขามีร่างกายที่แข็งแรงเขามีทรัพย์สินเงินทองเขามีบ้านหลังใหญ่โต ในความเป็นจริงแล้วครับท่านพี่น้องความเป็นจริงสิ่งนี้ไม่ได้หมายความว่าอัลลอฮฺตะอาลาทรงรักบ่าวคนนี้
أغلب الأنبياء كانوا فقراء،
บรรดาอัมบิยะห์บรรดานบีในยุคก่อนเนี่ยนะครับส่วนใหญ่พวกเขาเป็นคนยากจน
وأغلب الأولياء فقراء.
และเช่นเดียวกันครับบรรดาวะลียุลลอฮ์ส่วนใหญ่ของพวกเขาก็เป็นคนยากจนด้วยเช่นเดียวกัน
فهذا أن يكون الإنسان بحالة التقلب بالرفاهية، يتقلب في النعيم، يتمتع بالصحة وبالمال، ليس علامة لحب الله للإنسان. ما هي علامة حب الله للعبد الإنسان؟
ฉะนั้นการที่บ่าวคนหนึ่งมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมีความสุขในการใช้ชีวิตอยู่บนโลกดุนยาตรงนี้ไม่ได้เป็นเครื่องหมายว่าอัลลอฮฺตะอาลาทรงรักเขา แล้วอยากถามว่าอะไรคือข้อคือเครื่องหมายที่บ่งชี้ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรักบ่าวคนนั้น
هذا مذكور في القرآن.
เครื่องหมายตรงนี้ที่บ่งชี้ว่าอัลลอฮฺตะอาลาทรงรักบ่าวคนหนึ่งเนี่ยถูกกล่าวไว้ในอัลกุรอาน
إذا اتبعت النبي إذا اتبعت النبي اتباعا كاملا، هذه علامة حب الله للإنسان.
อาลามะห์หรือว่าเครื่องหมายครับที่บ่งชี้ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรักบ่าวคนหนึ่งเนี่ยก็คือบ่าวคนนั้นปฏิบัติตามนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอย่างสมบูรณ์แบบเลยปฏิบัติตามนบีอย่างสมบูรณ์แบบเลยนั่นแหละคือเครื่องหมายว่าอัลลอฮฺตะอาลาทรงรักเขาแล้ว
هذا معنى الآية: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله.
และนี่ครับคือความหมายของอายะห์อัลกุรอานที่อัลลอฮฺตะอาลาทรงตรัสว่ากุลอินกุนตุมตุฮิบบูนัลลอฮ์ฟัตตะบิอูนียุฮิบกุมุลลอฮ์
الله تعالى جعل علامة محبته اتباع نبيه.
อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทำให้เครื่องหมายการที่อัลลอฮฺตะอาลาทรงรักบ่าวคนหนึ่งนั้นขึ้นอยู่กับการที่บ่าวคนนั้นปฏิบัติตามนบีมุฮัมมัดนั่นเอง
فإذا كان رزقك قليلا لا تنظر إلى قلته.
ท่านท่านพี่น้องครับถ้าหากว่าเราเนี่ยมีริสกีที่เล็กน้อยมีริสกีที่ไม่มากเหมือนกับคนอื่นเราอย่ามองที่ริสกีที่เรามีอยู่
اقنع اقنع بما رزقك الله، بما قسم الله لك.
แต่ว่าให้ท่านพี่น้องเนี่ยมีความเพียงพอมีความพอใจกับสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ประทานให้กับเรา
ولا تنظر لا تنظر في أمر الدنيا، لا تنظر في أمر الدنيا إلى من هو إلى من هو أكثر منك مالا.
และในเรื่องดุนยาเนี่ยครับเราอย่ามองคนที่เขามีเงินเขามีทรัพย์สินมากกว่าเรา
ولا إلى من هو أكثر أكثر منك رزقا وصحة.
และในเรื่องดุนยาเช่นเดียวกันครับเราอย่ามองคนที่เขามีร่างกายแข็งแรงกว่าเราเราอย่ามองคนที่เขามีริสกีมากกว่าเรา
بل انظر في أمر الدنيا إلى من هو أقل منك مالا.
แต่ว่าในเรื่องดุนยาเนี่ยครับให้เรามองคนที่มีทรัพย์สินมีเงินมีทองน้อยกว่าเรา
آه. وانظر في أمر الدنيا إلى من هو أقل منك من حيث الصحة.
และเช่นเดียวกันครับในเรื่องดุนยาให้เรามองคนที่มีสุขภาพแข็งแรงน้อยกว่าเรา
القصة فيها عبرة.
เชคบอกว่าอยากจะเล่าเรื่องให้กับท่านพี่น้องฟังสักเรื่องหนึ่งซึ่งเรื่องนี้นะครับมันมีข้อคิดมีข้อเตือนใจ
حتى نتعلم منها أن الواحد منا يقبل ويقنع بما قسم الله له، بما رزقه الله.
พอเราฟังเรื่องราวตรงนี้นะครับเราจะได้มีความรู้สึกพอใจรู้สึกพอเพียงกับสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ประทานให้กับเรา
يقال إنه كان هناك صياد للسمك، شخص يصطاد السمكة.
มีเรื่องเล่าเอ่อเรื่องหนึ่งได้เล่าขานกันว่ามีผู้ชายคนหนึ่งทำการตกปลาครับ
يذهب للصيد كل يوم، يصطاد السمك ثم يبيعه.
ได้ เดินทางออกไปหาปลาเดินทางออกไปตกปลาเนี่ยทุกวันเมื่อตกปลาหาปลากลับมาแล้วก็จะนำปลาตรงนี้มาทำการขาย
وعندما يبيع السمك ما يحصله من المال يعيش به هو وأسرته.
เมื่อนำปลามาขายเนี่ยครับเงินที่ได้รับมาเนี่ยก็นำมาใช้จ่ายในการเลี้ยงดูครอบครัวในการซื้อของใช้ซื้อของกินต่างๆ
مرة اصطاد سمكا ثم رجع باكرا، رجع رجع باكرا.
มีอยู่ครั้งหนึ่งครับผู้ชายคนนี้เนี่ยหลังจากที่เขาออกไปตกปลาเขาก็กลับมาที่หมู่บ้านกลับมาเร็วกว่าเวลาตามปกติ
فرآه صديقه.
แล้วก็ทันใดนั้นเองก็มีเพื่อนของเขาคนหนึ่งเห็นว่าเขาเนี่ยกลับมาเร็วกว่าเวลาปกติ
قال: لماذا ترجع باكرا؟ لا زال هناك وقت لتصطاد السمك، لماذا أنت تعود باكرا؟
เพื่อนถามว่าเอ่อทำไมวันนี้เนี่ยถึงกลับถึงกลับมาเร็วกว่าเวลาปกติล่ะทั้งๆที่ยังมีเวลาอยู่จะได้หาจะได้หาปลาเพิ่มได้นะ
قال: يكفي، الحمد لله، يكفيني هذا السمك.
ชายคนนั้นบอกว่าอัลฮัมดุลิลละห์ปลาที่ฉันได้มาเท่านี้เนี่ยถือว่าเพียงพอกับฉันแล้ว
فقال له صديقه: هناك وقت تستطيع أن تصطاد السمك أكثر، فإذا حصل لك السمك أكثر عندما تصطاد تبيع هذا السمك، عندما تبيعه مالك سيكون أكثر.
เพื่อนคนนั้นก็บอกว่าเนี่ยดูสิยังมีเวลาอยู่เลยถ้าหากว่าท่านใช้เวลาตรงนี้ที่เหลืออยู่เนี่ยทำการตกปลาเพิ่มขึ้นเนี่ยท่านก็จะได้ปลามากกว่าเดิมและเมื่อท่านได้ปลามากกว่าเดิมท่านก็จะเอาปลามาขายแล้วก็จะได้เงินเยอะกว่าเดิมไปด้วย
قال له: وبعد ذلك ماذا يحصل؟ قال له: بعد ذلك بدل أن تصطاد بهذه القصبة تشتري مركبا صغيرا، فهذا المركب تستطيع أن تدخل في البحر أكثر، ليس أمام الناس عند الشاطئ، بل بهذا المركب تستطيع أن تذهب في البحر أكثر. السمك في الداخل يكون أكبر، فتصطاد السمك الكبير فتبيعه، فمالك سيكون أكثر.
ชายคนที่ทำการตกปลาครับก็ถามว่าเอาแล้วหลังแล้วหลังจากนั้นแหละฉันจะทำยังไงต่อเพื่อนก็บอกว่าหลังจากนั้นเนี่ยนะเมื่อท่านขายปลาจำนวนมากจนได้เงินเยอะแล้วเนี่ยท่านก็ไปซื้อเรือลำหนึ่งแทนที่จะใช้เบ็ดตกปลาธรรมดาทั่วๆไปตกปลาตามชายหาดเนี่ยท่านก็ไปซื้อเรือลำเล็กๆมาแล้วก็ออกเรือไปในทะเลเพราะว่าในเพราะว่าในกลางทะเลเนี่ยมันมีปลาใหญ่อยู่เมื่อท่านตกปลาตกได้ปลาใหญ่ท่านก็จะนำปลาตัวนั้นมาขายแล้วก็จะได้เงินจำนวนมากขึ้น
قال له: وبعد ذلك ماذا يحصل؟ قال له: بعد ذلك تبيع هذا السمك الكبير فتشتري سفينة أكبر، بدل بدل هذا المركب الصغير بمال بالمال تشتري سفينة أكبر، فتستطيع أن تبحر في البحر، تدخل في البحر فيكون السمك هناك أكبر. عندما تبيع هذا السمك الكبير مالك سيكون أكثر.
ชายคนที่เป็นคนตกปลาก็ถามว่าแล้วหลังจากนั้นแหละฉันจะทำยังไงต่อเพื่อนก็บอกว่าเมื่อท่านมีเงินเยอะขึ้นเนี่ยท่านก็ซื้อเรือละซื้อเรือลำใหญ่กว่าเดิมพอมีเรือลำใหญ่กว่าเดิมท่านก็สามารถที่จะแล่นไปในท้องทะเลได้ลึกกว่าเดิมและในทะเลลึกมันก็จะมีปลาตัวใหญ่กว่าเดิมเมื่อท่านตกได้มาท่านก็จะนำมาขายและก็จะมีเงินมากกว่าเดิมไปด้วย
قال له: وبعد ذلك ماذا يحصل؟ قال له: بعد ذلك تشتري سفينة كبيرة، فهذه السفينة الكبيرة تستطيع الدخول بها بالبحر أكثر، فتصطاد السمك الكبير. عندما تبيع السمك الكبير مالك سيكون أكثر.
ชายคนนั้นก็ถามว่าแล้วหลังจากนั้นฉันจะทำอะไรต่อเพื่อนก็บอกว่าเมื่อท่านมีเงินมากขึ้นเนี่ยท่านก็ซื้อเรือที่ลำใหญ่กว่าเดิมอีกแล้วก็ล่องไปในทะเลที่มันลึกกว่าเดิมแล้วก็จะเจอปลาที่ตัวใหญ่กว่าเดิมแล้วก็นำมาขายจนกระทั่งมีเงินมีทองมากกว่าเดิมด้วย
อืม
قال له: وبعد ذلك ماذا تريد؟ ماذا يحصل؟ قال له: بعد ذلك تأتي أنت بالعمال، العمال أنت ترسلهم إلى البحر يصطادون لك السمك، وأنت ترتاح في البيت، تقعد في البيت
อืม
ترتاح، والعمال هم يذهبون في الليل يصطادون السمك. فأجابه قال له: أنا الآن أذهب لأرتاح.
โอ้
ชายคนนั้นก็ถามกับเพื่อนว่าเอาแล้วถ้าฉันมีเงินมากเนี่ยฉันจะทำยังไงต่อล่ะเพื่อนคนนั้นก็บอกว่าท่านก็ซื้อเรือที่มันลำใหญ่กว่าเดิมแล้วท่านก็จ้างพนักงานมาจ้างคนงานมาแล้วก็ให้พวกเขาเนี่ยไปหาปลาแทนท่านให้ให้พวกเขาเนี่ยออกไปหาปลาในตอนกลางคืนแล้วท่านก็นั่งอยู่ที่บ้านรอรับเงินอย่างเดียวชายคนที่ตกปลาก็บอกว่างั้นตอนนี้แหละฉันขอไปนั่งพักอยู่ที่บ้านเลยก็แล้ว
لأنه رضي وقنع بما رزقه الله، بما قسم الله له.
เพราะเพราะว่าผู้ชายคนนี้ครับท่านพี่น้องเขามีความพอเพียงมีความพอใจกับสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ประทานให้กับเขา
والرازق من الأسماء الخاصة لا تطلق على غير الله.
และเช่นเดียวกันครับสิ่งที่เราจะต้องระมัดระวังเอาไว้นะครับคำว่าอัรรอซิกนี่เป็นนามชื่อเฉพาะสำหรับอัลลอฮฺตะอาลาเท่านั้นเราจะไม่นำนามชื่อนี้ไปเรียกผู้อื่นสำหรับอัลลอฮฺตะอาลา
الله تعالى يرزق من دون تعب. أنما الواحد منا عندما يتعب عندما يعمل يتعب، أما الله تعالى يرزق من دون تعب، من دون مشقة.
อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ทรงให้ริสกีต่างๆกับบ่าวโดยที่พระองค์ไม่มีความเหนื่อยแต่อย่างใด แต่ว่าพวกเราเนี่ยครับเมื่อออกไปหาปัจจัยยังชีพเมื่อออกไปหาริสกีต่างๆพวกเราก็จะมีความเหน็ดเหนื่อยแต่ว่าอัลลอฮ์เมื่อพระองค์ทรงประทานริสกีให้กับบ่าวพระองค์ไม่มีความเหนื่อยไม่มีความยากลำบากแต่อย่างใด
بعض الناس يتعب نفسه. كيف يتعب نفسه؟
บางคนเนี่ยครับทำให้ตัวเองเหนื่อยโดยเปล่าประโยชน์อยากถามว่าการที่ทำให้ตัวเองเหนื่อยโดยเปล่าประโยชน์นั้นเป็นอย่างไร
لا ينام كل ليلة، يفكر كثيرا، يقول كيف فلان عنده مال كثير
ก็คือคนที่เขาเนี่ยครับคิดในเรื่องทรัพย์สินอยู่ตลอดเวลาแม้กระทั่งตอนเวลาที่เขาจะนอนในช่วงเวลากลางคืนเนี่ยเขาก็คิดใคร่ครวญอยู่กับเรื่องทรัพย์สินมองคนนู้นว่าคนนู้นเนี่ยเขามีทรัพย์สินมากกว่าฉันได้อย่างไรคนนี้เนี่ยเขามีทรัพย์สินมากได้ได้อย่างไร
لتتحول إليه.
เขาคิดสิ่งต่างๆเหล่านั้นเนี่ยเพื่อที่ทรัพย์สินต่างๆเหล่านั้นจะได้มาอยู่กับเขาแทน
تسمعني سيد؟
نعم شيخ
تسمعني؟
أسمعك. نعم شيخ.
نعم. أنهيت الترجمة؟
نعم شيخ أنهيت.
أنهيت الترجمة؟
نعم نعم شيخ
ما السبيل؟
أنهيت.
ما الطريقة؟ ما هو الحل؟ ما هو الحل حتى يخرج الحسد من قلبي؟
แล้วอะไรคือ
سمعتني؟
นามนามเชค แล้วอะไรคือหนทางครับที่จะทำให้ความอิจฉาริษยานั้นออกไปจากหัวใจของพวกเราทั้งหลาย
أردت أن يرتاح قلبك، إن أردت أن يرتاح قلبك تعمل بهذه الأمور الثلاثة أذكرها لك.
เชคบอกว่าถ้าหากเราต้องการที่จะให้หัวใจของเราเนี่ยครับ สบายไม่ต้องคิดมากไม่ต้องอิจฉาริษยาคนอื่นให้เราทำสามอย่างนี้ที่เชคจะกล่าวต่อไป
الأول أن تقول الله كتب جعل لكل إنسان رزقه.
ประการที่หนึ่งครับให้เรากล่าวว่า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือผู้ที่ทำการกำหนดริสกีต่างๆให้กับผู้คนทั้งหลายเอาไว้เรียบร้อยแล้ว
الله تعالى جعل رزق بعض الناس رزق بعض الناس ضيقا. الله جعل الله تعالى جعل رزق بعض الناس واسعا وجعل رزق بعض الناس ضيقا.
อัลลอฮฺตะอาลาครับพระองค์ได้ทำให้ริสกีของบางคนนั้นมีริสกีที่คับที่คับแคบ และอัลลอฮฺตะอาลาได้ทำให้ริสกีของบางคนเป็นริสกีที่มีความกว้างขวาง
أحد لا أحد يستطيع أن يغير ما كتب الله، ما ما قدر الله حصوله، لا أحد يستطيع أن يغيره.
และเมื่อกี้ครับเชคได้บอกไปแล้วว่าประการที่หนึ่งให้เรานึกว่าอัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงกำหนดริสกีของทุกคนมาเอาไว้แล้ว ประการที่สองครับให้เรานึกว่า ไม่มีใครสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาทรงกำหนดได้เลย
أنا أنا ليس لي أن أعترض على الله، ليس لي أن أعترض على الله.
และประการที่สามครับให้เรานึกอยู่เสมอว่าฉันไม่มีสิทธิ์ที่จะไปคัดค้านต่ออัลลอฮฺตะอาลา
نعم، إذا واحد أشغل فكره بهذا يخرج من قلبه الحسد
ฉะนั้นครับถ้าหากว่า เรา
ويكون قلبه مرتاحا.
นะ ฉะนั้นครับถ้าหากว่าเราคนหนึ่งคนใดเนี่ยครับ คิดสามเรื่องนี้อยู่เป็นประจำสิ่งที่เชคได้กล่าวมาทั้งสามข้อเนี่ยนะครับคิดอยู่เป็นประจำความฮัซัดหรือว่าความอิจฉาริษยาเนี่ยก็จะออกไปจากหัวใจของเราและหัวใจของเราก็จะมีความสบายไม่ต้องไปคิดถึงคนอื่น
لذلك توكل على الله.
ด้วยเหตุนี้เองครับให้เราทำการตะวะกุลมอบหมายต่ออัลลอฮฺตะอาลา
هذا يعطي الإنسان يكون قلبه مرتاحا إذا كان عنده شدة التوكل على الله تعالى.
การที่คนหนึ่งครับหัวใจของเขาจะมีความสบายจะรู้สึกสบายเนี่ยครับก็เนื่องจากเขาตะวะกุลมอบหมายต่ออัลลอฮฺตะอาลานั่นเองการที่เขาตะวะกุลมอบหมายต่ออัลลอฮฺจะทำให้หัวใจของเขารู้สึกสบาย
سمعتني سيف؟
นามเชค
نكون اليوم شرحنا هذه الجملة: خالق بلا حاجة، رازق بلا مؤنة.
อัลฮัมดุลิลลาห์ครับท่านพี่น้อง ในวันนี้เนี่ยเราก็ได้ทำการอธิบายอิบาเราะห์สำนวนที่บอกว่าคอลิกุนบิลาฮาญะห์อัลลอฮ์คือผู้ที่สร้างสิ่งต่างๆขึ้นมาโดยที่พระองค์ไม่ต้องการพึ่งพาอาศัยสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างแต่อย่างใดรอซิกุนบิลามุนะห์อัลลอฮ์ตะอาลาคือผู้ที่ให้ริสกีต่างๆโดยที่ไม่มีความความยากลำบากแต่อย่างใด
بارك الله فيك، والله أعلم وأحكم. من عنده سؤال فليرسل.
บารักัลลอฮุฟีกนะเชคถามว่าพี่น้องท่านไหนมี